ตอนนี้ครับผมก็ได้มาถึงเวียงจันทร์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปเดินที่สตรีทวอล์กนะครับ ที่นี่ครับบรรยากาศครับเป็นริมโขงนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับสำหรับคนเวียงจันทร์เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าชาวต่างชาติหรือคนในประเทศก็จะมาเดินเล่นในยามค่ำคืนครับ ที่นี่ครับบอกได้คำเดียวว่าถ้าคุณมาตอนเย็นจะเป็นที่น่าบรรยากาศที่น่าเดินมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้บอกตรงๆครับอาหารที่นี่อร่อยแม่งโคตรโคตรเด็ดเลยครับ แล้วก็นี่ครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ตามครับ ที่เราเห็นตลาดทั่วไปที่อยู่ฝั่งไทยก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกันครับ อยากให้ทุกคนมาดูนะครับว่าที่นี่บรรยากาศที่นี่มันสนุกแล้วก็น่าเที่ยวที่สุดเลยครับ สำหรับโซนที่ผมมาก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านั่นเองครับ คนก็จะเดินเยอะแยะขนาดนี้ฮะผมก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก แต่ผมเมื่อกี้เนี่ยผมไปแวะอาหารโซนอาหารแล้ว โซนอาหารนี้บอกได้คำเดียวว่าเด็ดครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินทุกอย่างครับที่นี่อร่อยครับ ราคาก็สำหรับนักท่องเที่ยวผมว่าไม่แพงนะ ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วครับ บวกกับรสชาติที่ค่อนข้างดีด้วยแหละ นี่ครับ คนก็จะเดินเยอะแยะเลยฮะ นี่เบียดเสียดกันอย่างนี้เลย นี่จะเป็นโซนขายเหมือนทั่วๆไปครับ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ ตลาดริมโขงครับ ผมแนะนำเลยครับ คุณพลาด ถ้ามาแล้ว ถ้ามาเวียงจันทร์แล้วไม่มาเดินที่นี่ถือว่าพลาดเลยนะครับ นี่ผมจะให้ดูบรรยากาศชิวๆรอบข้างไปเลย ซึ่งที่เดินบอกให้มันเยอะมากครับ ผมเดินนี่เกือบชั่วโมงครับ ยังไม่หมดเลย นี่โอเคครับ ผมจะให้ทุกคนดูไปเลยครับรอบๆครับ แต่ตัวจริงบอกตรงนะสถานที่จริงเนี่ย มันจะดูดีกว่าวิดีโอที่ผมถ่าย เพราะผมก็ช่วงนี้ผมก็เหนื่อยๆครับ เดินทางมา บวกกับผมมาเดินก็ช่วงที่มันดึกๆแล้วครับ ประมาณเกือบจะ2 ทุ่มผมมานะ นี่แต่ยังคนยังเยอะอยู่นะครับ ที่จริงแล้วตลาดมันก็จะปิดอยู่ประมาณ5 ทุ่มนะครับ ซึ่งผมเลยถามคนแถวนั้นดูครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับผมจะถ่ายใหม่อีกครั้งครับ เนื่องจากว่าวันที่ผมมานั้นผมเหนื่อยกับการเดินทางมากจริงๆครับ แล้วก็ร่างกายผมก็ไม่พร้อมซะด้วยวันนั้นครับ แต่เพราะว่ามาทั้งทีผมก็เลยแวะไปดูสักหน่อยครับ สำหรับใครมาก็อย่าลืมครับ มาให้ได้นะครับ ที่ตลาดริมโขงที่เวียงจันทร์นั่นเองครับ